อยู่ดิ ฮิวก่อน กดผิดอันไปกดฮิว
กินยากับพันยาเนี่ยมันเพิ่มไวกว่ากันอะ
กินยาจะเพิ่มไวกว่า แต่ถ้าเอานานกว่าก็ต้องพัน
ทั้งกินทั้งพัน
<laughs> ในหลอดเดียวกัน
<laughs> กินทั้งพันเนี่ยแหละ แล้วก็เก็บใหม่ อ่า
แทง เขาบอกว่าแทงมีแทง
ไหนแทง อ่ะ
ไหนไหนแท้ง
เอ้ยเอ้ย
เยอะจริงอ่ะ
เอ๊ะแทงอยู่ไหนเนี่ย แทงออกมาหาพ่อเร็ว ที่บ้านให้อภัยแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
ไม่เห็นมีเลย ไหนไปไหนเร็ว
เจอแต่สาวสวย
สาวสวยเคนเคซี่
ตกใจเมื่อกี้ตกใจหุ่น
<laughs> ตกใจ
ดูหุ่นดิ
ฮัลโหล
ยืนถือมือนี่ไงแท้ง
ฮัลโหล อู้ ฮัลโหลแทง มาบ่อยจริงๆ อุ๊ยปิวเลย
ฮัลโหลโอมาบอย
โอมาบ่อย
ตายแล้ว
ว้าว
อุ้ยอุ้ยบูมมา
โอ้ ใน X ของเรา
อุ้ย
F นี่เป็นตัวล่อแทงตลอดเลยนะเนี่ย
ใช่
อุ้ยเหมือนได้ยินเสียง Charger ใช่ปะ
มั้ง อุ้ยอุ้ยตบหน้าเราทำไม
โอ้โหโอ้ โหเยอะเยอะเยอะ
น่ากลัวมาก
มาช้อปปิ้งกัน โอ้ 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 อย่าขี่คอพ่อลูก พ่อยังไม่พร้อม มันขี่
อ้าวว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 ้าว
โอ้ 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 เยอะ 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 โอ้ โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
อุ้ยอุ้ย โอ้ย ตีหลังฉันอีก
อ๋อ นี่พวกนี้เขาต้องเป็นคนที่มาแบบช่วงลดราคาของห้างแน่ๆเลย
อ๋อ
เขานี้ยาวๆ โอ้ โอ้
โอ้
เรียบร้อย เอ้ย ไอ้แฟนต้ามาน้องแฟนต้า
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้โห เยอะ เยอะ
หลังหลังหลัง
อ่ะ
โอ้โอ้ ว้าว ใจเย็นครับได้ส่วนลดทุกคน
หลังเยอะ แต่ละทุกคน
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห โอ้ดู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 โอ้ดูดูดู
ณจุดนี้คงไม่ต้องจ่ายตังค์แล้วละมั้ง
ตัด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  เขาเขาก็วิ่งราวออกไปเลย
<laughs> ใช่
อันนี้ลงปะ ลงปะ ลงแล้วกันเนาะ เขานำเราแล้วเนี่ย เฮ้ย ด้านหลัง
โอ้ยเกือบ ไหนไหนตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ทางนู้นแน่เลย
เนี่ยฝั่งนี้ละมั้ง
ใช่มั้งไปทางนี้เลย
เขาเดินมาแล้วล่ะ
ไปไป
ปืนอะไรนี่
เก็บแล้ว ไม่รอ เดี๋ยวกระสุนหมด <laughs> อู้ยิงยิง ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
โอ้ Charger
มาอีกแล้ว
โอ้ Charger Charger
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว น่ากลัวจริงๆอ่ะตกใจยิงเพื่อนตัวเอง
อุ้ยมากันเยอะมาก <laughs> ยิงเราด้วย
<laughs> ตกใจยิงเพื่อนตัวเอง
ไอ้บอม
แหม
โอ้
อุ้ยระวังหลัง
ช่วยด้วยเยี่ยม
ต่อขึ้นบันได
เสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรเนี่ย
น่ากลัวแน่เลยเธอ
น่ากลัวจุง เฮ้ย เหมือนได้เห็นน้อง hunter
อาจจะ โอ๊ยโอ๊ย
ใจเย็นครับใจเย็นครับ อย่าแย่งเข้ากันครับ อย่าแย่งเข้ากัน เข้าแถวก่อนครับ เข้าแถวก่อน เข้าแถวก่อนครับ อย่าวิ่งแบบนี้ครับ อย่าวิ่งแบบนี้
โอ๊ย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 อย่าอย่าอย่า
เป็นอันตรายครับทุกคน
รุมฉันนะ
เจ๊ทางนี้
เข้ายากอ่ะ
โอ๊ยไอ้ไอ้เอฟเอฟ
เข้าได้ไหม
เข้ามาเลย
วันนี้เขามาหลบเลย <laughs> หรือมาหลบหรือมาอะไร
นี่อะไรเนี่ย
กระสุนจะหมดแล้วอ่ะ
อืมเอฟต้องรีบหาเปลี่ยนซะแล้ว
น่าจะเจอแล้วมั้ง
เปลี่ยนปืน นายเอ็กของเราก็ยังวิ่งเหมือนเดิม
ห้องน้ำ
มีป่ะเออ
ห้องน้ำจะมีอะไรเหรอ
มียา คิดว่านะ
ไหน
แล้วก็มี
ไม่รู้สิออกแหละ
มีไปบอมตรงนี้ ระเบิดท่อ
sorry sorry อะไร
เขาเขายิงเราเมื่อกี้ นายเอ็กยิงเรา
เรายิงโดนหลังเพื่อนไปหลายทีแล้วน่ะ
<laughs> เรื่องปกติ
ว่าแต่อันนี้มัน
อ้าว
น่าจะยาก
หุ้ย มา ผมมากันแล้ว เอ้ย ใครไปกดกิ่งเนี่ย
ไม่รู้ ว้าย โอ้โหโห
โอ้ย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 
ระเบิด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  กระสุนจะหมดแล้วเหมือนกันอ่ะ
แย่แล้ว แย่แล้ว
ห้องเมื่อกี้มีให้เติมกระสุนนะ
มีเหรอตรงไหนอ่ะ
มีมี ตอนนี้รีบขึ้นไปปิดไอ้นี่ก่อนดีกว่า ปิดกิ่งก่อน
อ๋อเออเจอละ
ทางไหนเนี่ย เฮ้ย มาผิดทางปะเนี่ย <laughs> ผิดทางจริงๆด้วย บันไดไม่ได้อยู่ทางนี้
โอ้ยน้ำเขียว
แฟนตา บันไดอยู่ทางนู้น อย่าตามเรามา เดี๋ยวหลงทาง ทางนี้ ทางนี้ ขึ้นบันไดเลย
เราวิ่งตามเธออยู่
<laughs> ตามนายเอ็กดีนายเอ็กเขาเงียบ
เขาพูดไม่ได้นี่นะเขาก็ต้องเงียบเลย
อะโจ
อะเธอ
อะโจไปเถอะ
อุ้ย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 อืม
เนี่ยใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว
เสียงคุ้น
ตีหน้าอีกละตีหน้าอีกละ
เรารู้ดีเราเคยเป็นเจ้าของห้างห้างนี้มาก่อน
<laughs> จริงป่ะ
จริงเราเป็นหุ้นส่วนห้างนี้เอง
น่ากลัวจุง
นั่นน่ะวิ่งเข้าไปเลยอุ๊ย ปิดประตูด้วยเพื่อความปลอดภัย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ๊ยทำไมในนี้เยอะจัง
อืมผีเยอะมากโอ้ยโทษโทษโทษยิงเพื่อนเปล่าวะ
ใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งเกาหลังให้การไม่ดี เหมือนเห็น
ๆนายเอ็กจะล่วงแล้วเนี่ย
นี้ไม่มีอะไร
โอ้
โอ้
โอ้ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
โอ้ยเยอะมาก เยอะมากเยอะมากเยอะมาก ยิงสกัดให้ก่อน หมดยังหมดยัง
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว
ประตูแป๊บ
โอเคเลิกมึนแล้วเลิกมึนแล้วไปได้แล้ว
อ้าวไหวปะ ผีนี่แบบพุ่งมาแบบโหดมาก
จะรอดไหมเนี่ย หมดแล้วเนาะ นายเอ็กของเราไปแล้วครับผม
ยังหรอก แต่ผีก็โผล่มาอีกใช่เด็
<laughs> มันก็มาตลอด
<laughs> เกมนี้ผีเยอะมาก
ใช่ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะ
ตรงนี้มีระเบิดขวด
โอ้ ที่ปาแล้วไฟใช่ไหม
ใช่ลองไปปาสิหลังหลังหลัง
อาทิโอ้ ย อึ อุ้ย เฮ้ยมีคนร้องไห้อยู่แถวนี้ด้วยอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
ปล่อยเขาไปเถิด เฮ้ยใครโดนอะไรอยู่ข้างบนโอ
โอ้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 นาย้เอ็กของเรา หุ้ยตอนนี้เลือดเหลือบวกสองเอง เดี๋ยวฮิวก่อนดีกว่า ว้าวอย่างดีอ่ะฮิวตอนเลือดเหลือหนึ่ง ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
เขาตามหลังฉันมาอยู่ใช่ไหม
ห้างจะปิดแล้วเนี่ย วิ่ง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 ใกล้ถึงแล้ว ด้านหน้าเองใช่ปะใช่ใช่
เย้ถึงแล้ว
นี่ save แล้ว เยี่ยม อู้ นายเอกที่หนึ่งอีกแล้ว
คือคะแนน
สุดยอด
รอบนี้ไม่ได้ฆ่าอะไรเลย
<laughs> ยิงดิเอฟยิงอ่ะมีปืนอ่ะยิงเลย
มันไปโดนหลังเพื่อนหมดอะ
อืมจริง
<laughs> เขาให้ยิงซอมบี้ไม่ได้ให้ยิงคนอื่น
<laughs> โด
ไปเลย
โด
ไปเลยไปเลย
เป็นปืนดีไหมเนี่ย
นายเอก นายเอกวิ่งออกไปแล้ว
ลูกสองมันก็ จัง
อ่าฮะ ตรงนี้มียาสองขวดเนี่ย เอายาเปล่าเนี่ย มีอยู่ด้านในขวดหนึ่งตรงนี้
เขามีอยู่อ่ะ
งงว่าทำไมเขาถึงเอามาวางไว้ตรงนี้เนี่ย
วางในชักโครกด้วยนะ
ใช่มันต้องมีซัมติงแน่ๆเลย
เอาเธอ
เฮ้ย นี่มันห้องน้ำผู้ชายเข้ามาได้ไงเนี่ย
อ่ะขอโทษ
แย่แล้วออกมาเลย
อ่ะก็ได้
ไปไปต่อได้แล้ว อู้ที่นี่ที่ไหนเขากำลังจะแข่งปีนปีนกำแพงตรงเนี้ย
เพื่อนเรารอเราแล้วเนี่ย
<laughs> รีบรีบ
เราอะช้า
อันนี้อันสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยยากอะ
อันนี้ยากอ่ะ
ด่านนี้ยากมากไม่พูดเลย
ต้องหาน้ำมันมาแล้วแบบห้ามตายด้วย
ใช่ค่ะมาเติมรถใช่
เคยเล่นแล้วแบบเผลอยิงน้ำมันแล้วแบบ ไฟไหม้เต็มไปหมดเลย
ยากมากเอ้ยแล้วผีมันบั๊กอยู่ในลิฟต์ดูดิ
ไหนอะ
กระเด้งกระเด้งกระเด้งไม่เห็นผีอะ
<laughs>
กระเด้ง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 
ฝั่งนี้ไม่เห็นนะ
<laughs>
ไปต่อเอาเลยเนี่ยหาถังน้ำมันเต็มที่ เราขึ้นหาชั้นบนก่อนแล้วกัน
จำได้ว่ามันอยู่ตรงนี้ อ้าวไม่มีเว้ย รู้แต่ว่าเจอ smoker อ้อย อุ้ยอุ้ย
โยนลงไปแล้วอ้าวติดอยู่ตรงหลังคาเฮ้ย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 
อ้า ยช่วยด้วย หนูกินกล้วยอยู่บนหลังคา
นั่นหลังคาเหรอ
<laughs> ใช่
นั่นหลังคาเธอเหรอ
หลังคาหนูเอง
ดูยังไงก็พื้น
มันไม่ใช่หลังคาหรอกโอ๊ย
มันบ่ใจ
เยอะจริงๆเลย
บ่ใจหลังคา โอ้น้ำมันน้ำมันกระจายอยู่ไกลมาก ไอไอคนวางน้ำมันนี่เขาคิดยังไงอ่ะเขาวางน้ำมันไว้ตรงในห้างอ่ะ
โยนมาเดี๋ยวหนูเติมให้ ไม่รู้เขา
แล้วกระจัดกระจายกันด้วย
โอ๊ยไอ้ผีบ้าฉันจะเติมน้ำมัน ใช่ไหมนี่คืองาน
ลืมโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวนี้เขาใช้แก๊สกันหมดแล้วเขาบอก
นี่คืองาน เติมแป๊บอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีบอกว่านี่คืองาน
ทำงานก่อนใช่ไหม
ได้ทำงานก่อนเดี๋ยวมาตีหลังกันนั่นอ่ะตีเข้าไป
แหม คนดีคนดี
นี่คืองานบอกไว้
เอ้า
อะไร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 
ช่วยด้วย ขึ้นเองไม่ได้
ชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
โดดลงไปนึกว่าจะโดดลงไปได้ ปรากฏว่าไม่ได้เฉยเลย
ไม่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  เดี๋ยวมาช่วยละ
มาวิ่งมาแล้วเนี่ย สุดยอด
โอ๊ยโอ๊ยโดนตีเอ้ยเร็ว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 เอ้า
เฮ้ยเราจะช่วยแล้วนิดเดียว นิดเดียว ขึ้นมาแล้ว
อืมอืม
หน่อยแน่เอ้ยน้อง Charger คุณน่ารัก
กาดกาด วู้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 
ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆคุยกัน โอ้โห
โอเคยังโอเคยัง
โอเคแล้ว โอเคแล้ว
โหเลือดฉันก็ไม่โอเคนะเนี่ย
ฮิวก่อน
อยู่แบบ สองคนที่เขาเงียบกริบเลยนะ
นายเอกกับตาเอฟครับ
ใช่
เขาโยนน้ำมันลงมาให้เราเติม
เราก็ต้องเติมนะคะตอนนี้
เราก็เติมให้เขา ณ จุดจุดนี้
เราต้องทำหน้าที่การเติม
เป็นผู้เติมที่ดี
ใช่ มาอีกไหมอ่ะ น่าจะมาอีกแล้วเนี่ย
ก็แบบบางทีสองคนนั้นเขาอยู่ไกลไง เขาเลยพูดแล้วแบบเราอาจจะไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
เกี่ยวไหม
เออ เกี่ยว เกี่ยวดิ
มั่ว
ไม่ได้มั่ว
มั่ว
ไม่ได้มั่ว
ว้ายว้ายว้ายมามา
อุ้ย น้องแทงมา
แทงมาน้ำแทงมาน้ำแทงมาน้ำแทงมา
เฮ้ย อย่าโยนรถนะอย่าโยนรถเรานะ ไม่ดีนะ
หลบอยู่หลังอุ้ยหลงเสา
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย
นี่นี่หลบดีปะล่ะ
เฮ้ยมันปีนขึ้นมาแล้วมันปีนขึ้นมาแล้ว มันปีนขึ้นมาแล้ว
เออมันปีนขึ้นมาแล้ว
มันปีนขึ้นมาแล้ว
นี่แน่นี่แน่
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆแทงตายแล้ว
ไปไหนแล้ววะแม่งจะพังหมดแล้วทุกอย่าง
แทงตายแล้ว
เยี่ยมหลังเธอ
คนดี เยี่ยมมาก เติมน้ำมันก่อน
หลังหลังหลังเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
โอ้ยอย่าตีเราดิเติมน้ำมันก่อน โอ้โห อือหือโอ้โห
ข้างหลังหลังหลังอุ้ย Boomer
น้อง Boomer รุนแรงกับพี่อีกแล้ว ไปบอม ทำหน้าที่หน่อย
นั่นแหละ
นี่แหละ เจ๋งมากๆชอบเสียงอะชอบเสียง
ชอบไงชอบไง ปุ้ม
เขาจุดพลุกันเขามาปาร์ตี้
ปุ้ม
เหลือน้ำมันอีกสองเองเนี่ย อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ๋อเจอแล้ว
โยนลงมาเราเป็นฝ่ายเติมให้ข้างล่าง
นายเอฟของเราวิ่งขึ้นไปหยิบแล้ว
เอ้ยไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ย มีไปบอมโยนเลยใครมีไปบอม
ไอ้วูล์ฟเวอรีนมา
ไม่มีใช่ไหม
วูล์ฟเวอรีนมา
โอ้ยโอ้ย Hunter Hunter
ไหน
ตายแล้ว Hunter ตายแล้ว
มันน่ากลัวมาก
Charger มา Charger มา
ว่ายว่ายชาร์จมา
<laughs>
ชาร์จตายพอดี
น้ำมันถังสุดท้าย
เย
เอ้ย ขึ้นรถ ขึ้นรถ ขึ้น้รถ
เย
เยี่ยม
้
เอ้ย มีใครปาระเบิดไปด้วย
ไม่รู้ มา
ก็แบบ
<laughs> ไป
แล้ว
ประมาณว่าเหมือนหนังไมเคิลเบย์ไงคุณ
แล้ว อ๋อ ไมเคิลเบย์มีระเบิดปิดฉาก
ต้องมีระเบิด
เราออกมาอย่างสวยงามนะฮะ ว้าว หนีได้แล้ว
ขอรอดเชเวออกมาได้แล้ว อ่านไม่ออก
อ่ะอ่ะอ่ะ
ขอรอดชวชวด
โอเค คุณได้เพลิดเพลินกับเกม
โอเค
Left four Dead ไปแล้วนะฮะ
ใช่
คุณกำลังอยู่กับผม Pixel ตาเอฟ แล้วก็เคนเคซี่ครับผม
เคนเครซี่ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม เราเจอกันใหม่ part หน้าครับ
ครับผม บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย